การถอนขนการโกนขนจะหมดไป มันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากและเจ็บตัว เมื่อเรามาเจอกับมูสกำจัดขน หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร มูสกำจัดขน สเปรย์กำจัดขน ขนขา ขนจักแร้ขนของน้องสาวของคุณกำจัดขน มูสโฟมกำจัดขน ลดราคาแล้ววันนี้ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ลดเหลือ ห้าสิบ บาทเท่านั้น กดซื้อได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ Lazada ใต้คลิปนี้เลย รู้จักไซย์ม่อน จอมพล นายแบบหนุ่มไทยแท้ คนแรกที่ได้เดินแบบกับ Vetements เรียกว่าเป็นคนไทยที่สามารถไปเวทีโลกเลยทีเดียวสำหรับไซย์ม่อน นายแบบหนุ่มชาวไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วัย สิบเก้า ปี ที่เรียกว่าโกอินเตอร์ถ่ายแบบและเป็นนายแบบชาวไทยคนแรกที่ได้ร่วมงานกับ Vetements และ VTMNTS เขาคนนี้มีชื่อว่าจอมพล ไชยสิทธิ์หรือไซย์ม่อน เป็นชาวไทยจากจังหวัดศรีสะเกษมาพร้อมกับความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ซึ่งในปัจจุบันเขาได้อาศัยอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และเป็นนายแบบมาเพียง แปด เดือนเท่านั้น โดยเขาเผยว่าเขาได้โอกาสจากการที่เอเจนซี่ของเขาได้เจอรูปของเขาผ่านอินสตาแกรมเลยนัดมาเจอตัวก่อนที่จะได้เซ็นสัญญากลายเป็นนายแบบมืออาชีพในวันเดียวกันเลย นอกจากเขาจะเคยได้ร่วมงานกับนายแบบคนไทยคนแรกที่ได้ถ่ายแบบให้กับ Vetements แล้ว ล่าสุดเขายังได้รับโอกาสด้านแฟชั่นสูงสุดให้เดินแบบใน Vetements Spring สองพันยี่สิบสอง คอลเลกชันในงานปารีสแฟชั่นวีคล่าสุดอีกทั้งโกแลมกวาชาเลียเจ้าของแบรนด์ Vetements ยังชื่นชอบสไตล์ของเขามากๆ จากการถ่ายแบบเขาจึงได้เลือกให้ไซย์ม่อนเป็นหนึ่งในนายแบบที่เริ่มเดินโชว์ในแฟชั่นวีคของ Vetements ด้วยนั่นเอง ซึ่งครั้งนี้ทางเราก็เลยรวบรวมภาพสไตล์การแต่งตัวความเท่ของไซย์ม่อน นายแบบไทยสุดเท่ คนไทยคนแรกที่ร่วมงานกับ Vetements มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน